นี่อยู่กับบุณฑริกดั้มชิ่งครับ มันนี้เห็นหยังหมู่มันนี่ กูอีเขียวหน่อยครับปฏิบัติการกูอีเขียวหน่อยแล้วครับลอยเลยครับเนี่ย เลิกมาเลยกับเบิ้งครับ เจ้ารถดำบาลาครับวันนี้พอต้องใช้แมคโครเพิ่นว่าสูตรได้วะ คือไหนวะเนาะ ยาวมายาวมา เบาเด้อเบาเด้อ โซ่อยู่หน้ารถโซ่คล้องโซ่กันมาพี่วันมาพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงมาพี่ดึงมาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกมาไล่หักได้มั่วหักได้หักมาทางนี่รถมันสีต่ำลงไหล มันนี่นายพานมาลากเองครับ เพื่อนผมครับสมัยเรียน มากับบังครับ อ้าวบังไม่ใช่
ทีมงานบัง
ฮะ
งานอาบัง
อาบัง โอ้ยเย็ดเป็ด ลอยเลยครับลอยเลยของแท้เขา อาการเป็นยังไงครับอาการ
เบรกไว้อยู่ไหลลงเลย
โอ้ยจำเลยตัวนี้
คนขับมันเปลือก ก็แรกหมอถอยหุ่นเข้าไปทางใน หมอเบรกไว้อยู่บอกว่ามันไหล
คล้องฟังนี่คล้องฟังนี่อย่าคล้องฟังพุ่น คล้องแคสซี่ฟังนี่เลย บอแต่คล้องฟังแล้วมันสิดึงมันแหงสิเฮ็ดให้รถ หงาย เออ เอาแคสซี่บ่ได้บ่เนี่ยมันติดคันทรงคันซากกัน
เอาคันซี่เลย
คัสซี่รถ
นี่นี่โม่นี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 ่ แง่มึง
เอาคัสซี่เลยคัสซี่เลย
หามให้มีแป๊บนี่หยัง หามของแป๊บของสาย
ไป
ขึ้นไหนวะเนาะ
แย่งจะได้เอาแย่งจะได้
ใส่ขวารถได้หมู่ ใส่ขวาฟังนี่ มันเป็นสิลากเทียง ใส่ขวาใส่ขวาพี่ ถอยหน่อยนึงครับถอยหน่อยนึงครับได้ผ่านครับ เป็นไงครับอาการครับ
สไลด์น้ำเลยแล้ว
ยกลอยตามเคย อย่ามาอย่ามา พอพอพอ นี่ครับผู้ว่างตะปูผมเมื่อวานนี่เห็นในเที่ยวหลายกว่ามากว่างตะปู ผู้ใดพี่สิเป็นหน่วยกล้าขึ้นรถ เอามารถไถมา
รถได้จะพาจะดึงเลยขึ้นเลย
รถข่อยกับปล่อยแต่คันเร่งกระไหลขึ้นแล้วเนี่ยว่าปล่อยแต่คาดกระไหลขึ้นแล้วเนี่ย
ไหลขึ้นแล้วพี่วะ
ไหลขึ้นทั้งพี่
ลงหน่อยเพราะว่ามันเยอะมาก
เอา บ่รอดแล้ว เอากระชากเลย เอ็ด พอพอ พอ
เทเลยเทเลยมันจะลงยีนั่น
สตาร์ท
ว่ามันบ่ดินซอยเลยตัวนี้
ว้าว บ่ได้สตาร์ทรถ ของแท้ครับดำเลยดำเลยโม่ดำเลย
เอาไปเลย อย่าไปไหนจังหน่อยก่อนก็ได้ไม่สบายง่ายง่ายไปหน่อยก่อน ไปไม่ได้ก็ได้
ยังในแข่งเลยบ่
นะ
ยังในแข่งเลย
อย่างตัวฟางผลมันเลิกหลุม ฟางนี้ก็ขึ้นนู่น เป็นสร้างอีดีป่ะเนี่ย จบก็ลงเนี่ยพ่อ
นะฮะปวดหัวเขาผมไม่ถ่าย
ไปไป เรียบร้อยแล้วครับ การกู้รถ